นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่แถวๆไชน่าทาวน์นะครับ ของลอนดอนเนาะ คืออยากโชว์ให้ทุกคนว่าที่เนี่ย มันมีพวกร้านอาหารแล้วก็ขนมนะครับ ของเอเชียเยอะมากเนาะ แล้วหนึ่งในนั้นนะที่คนไทยหลาย ๆ คนชอบนะครับ คือตัว milk tea คือเราเดินผ่านถนนเส้นนี้นะครับ แล้วก็มี สาม ร้านติดกันเลย เนี่ยร้านที่หนึ่งอันนี้ Meet Fresh นะฮะ มันจะเป็นอารมณ์แบบ คิว คิว ที่ไทยเนาะเนี่ยแล้วราคาไม่แพงดูเนี่ย สี่จุดสาม นะครับ แล้วนี่เป็น Hot Grass Jelly นะครับ ถ้าใครชอบมาได้เลยนะ เออ แล้วด้านในคนเยอะมากนะฮะ เลิศอะ อันนี้เป็นยีฟังไต้หวัน fruit tea นะฮะ อยากหยิบเมนูให้ดูเดี๋ยวขอเมนูเขาดีกว่าเนาะ แล้วก็มีไซส์ไซส์ใหญ่ ไซส์กลางนะ แล้วก็เนี่ยเป็น fruit tea แล้วก็ limited offer ต่างๆ ขอบคุณครับ thank you แต่ <laughs> อันนี้ร้านเอฟาเร่คือคนยืนรอเยอะมากนะฮะแสดงว่าอร่อย อร่อยแน่นอน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ลองนะครับ เพราะว่าเราอิ่มมากๆ
มีแบบอะไรนะชันอะไรนะ brown sugar
เออ มีพวกแบบ brown sugar classic milk tea อะไรต่างๆนะดูสิ
น่าลองน่าโดนมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าคือตอนนี้อิ่มมากนะฮะ ก็เลยไม่ได้กิน เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไปกินเฝอมาเนาะ เป็นอาหารเวียดนาม
โอเค
เลยไป
กะลองดูนะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาจากไอ้ตรงสามร้านชาไข่มุกเมื่อกี้เนาะ ซึ่งแบบมันอยู่ด้านหลังเลยเว้ย คือตรงเนี้ยจะเป็นโซนไชน่าทาวน์แล้วนะฮะ ไอตัวไชน่าทาวน์อ่ะ คือมีของกินเยอะมากเป็นอาหารจีนต่างๆนะครับ แล้วก็หนึ่งอย่างเลยคือชาไข่มุกเนาะ คือที่เนี่ยชาไข่มุกเยอะมาก คือเนี่ยสี่ที่ติดกันแล้วที่คือดีมากเลยนะครับเนี่ยมีสองไซส์เนาะ เออ คือถ้าแบบใครคิดนะครับว่ามาที่เนี่ยแล้วจะไม่มีชาไข่มุกให้กิน มีนะจ๊ะเธอ
มีทุกอย่าง
แล้วคือต้องดูคนด้านใน คือคนด้านในเยอะมากเลยนะฮะ
ทาดา
ร้านชื่อเอ่อซูจิริเนาะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบกินชานมอย่างเดียวฮะ ก็มีชาเขียวต่างๆเนาะ มีไอติมด้วย มีขนมด้วยนะเธอ
ราคาก็ใกล้ๆกันเนาะประมาณสี่ปอนด์นี้
เออ เหมือนยกอ่าเอเชียมาอยู่ในลอนดอนนะฮะตอนนี้ คือมีร้านเยอะมาก มีอันนี้ด้วยบับเบลโลจีนะครับ ซึ่งเป็นร้าน milk tea อีกร้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คนเยอะ
เลิศราคาพอๆกันเลยเนาะไม่ได้แบบแตกต่างกันมากนะ
เอ
มันมีความเลิศตรงเนี้ยลอนดอนน่ะ
<laughs>
เอออ่ะจะถามว่ารสชาติเป็นยังไง อ่ะ
มันเหมือนที่ไทยนะแต่ผลกินหวานน้อยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อร่อยอร่อย
เอ้ยอร่อย
ก็ได้ตามใจที่ต้องการ
ใช่
เอ
คืออย่างสมมติว่าถ้าเด็กไทยมาที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมว่าจะไม่มีชานมไข่มุกกินเนาะ
อ
ไม่ต้องกลัวแต่ที่ไทยเยอะกว่าที่นี่เยอะ
เออเอ้ยที่นี่เยอะเมื่อกี้เดินไปผ่านมาสามสี่ที่แล้วเออที่เยอะเออ
เอาเหรอ เอาเหรอ อยากอยากลองทุกร้านเลยอ่ะ
นี่ฮะ
อ่า เดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวมาลอง โอเค ขอบคุณค่
ขอบ นะคะ
ถอยก่อน
น่ากินมากอดใจไม่ได้จริง <laughs> มันดูแฟนซีนะฮะ เราก็เลยต้องซื้อมากินเนาะเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับอุ้ยอันนี้น่ากินไหมดู
อันนี้ดีมากอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวกินนี่เดี๋ยวกินนี้ เดี๋ยวแบ่งกับพี่แนท อีกอันนะครับเป็นอันนี้ อันนี้ coconut ดูดีทำไมไม่เละอ่ะ <laughs> ใจร้ายจังเลยอ่ะไม่เป็นไร แต่มันน่ากินเนาะ
ใช
แป่ลแปลเราไปกินก่อนอุ้ยมันใหญ่มาก อืม
โอ้มีไส้ด้วย
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม
ไม่มีคำพูดจะบอก มันเป็นยังไง texture
นั่นมันเหมือนเรากิน ไอโดนัทของอันนั้นน่ะของอะไรที่ไทยอ่ะ
ดันกินเหรอ
ไม่ใช่ดันกินอีกอันน่ะ
Krispy Kreme
No not Krispy Kreme ไอที่มันแบบเรากินมานานมากอ่ะ นั่นแหละ
Mister Donut
เออ Mister Donut <laughs> ไม่แต่ว่า มันมีความใหญ่แล้วมันมีความแบบ เนื้อมันแบบนุ่มแล้วมันเด้งปากกว่านะฮะอันนี้ ดี
อันนี้ก็ยังคง อร่อยอร่อยอยู่
ชิ้นละสี่จุดห้านะครับ แต่อาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าเราคุ้มค่าเนาะ
เนาะชิ้นใหญ่เบิ่ม